ก้างปลา เราจะใส่เพียงแค่2เส้นเท่านั้น ก้างปลานี้ก็จะกลายเป็นก้างปลาที่ สมบูรณ์แบบ สวัสดีทุกคน วันนี้คุณครูภรจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการวาดคนแบบง่ายๆนะคะ แบบก้างปลานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคนแบบก้างปลา นักเรียนรู้จักกันดีใช่ไหมคะ คนแบบก้างปลาแบบปกติเริ่มยกแขนขึ้น ยกแขนสองข้าง กางแขนออกนี่คือก้างปลา ก้างปลา ก้างปลา และก้างปลา <laughs> ทีนี้คุณครูจะมาสอนเทคนิคพิเศษนะคะ เกี่ยวกับก้างปลานะคะ เพียงแค่เราเพิ่ม2เส้นเท่านั้นนะคะ ก้างปลาเนี่ยจะกลายเป็นก้างปลาที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้เลย นักเรียนลองมาดูนะคะ ว่า2เส้นนั้นคืออะไรเดี๋ยวคุณครูจะมาวาดก้างปลาให้ดูก่อนนะ ก้างปลานักเรียนก็จะเริ่มจากหัวใช่ไหมคะ หัวแล้วก็ตัวใช่ไหมคะ เวลาเราวาดก้างปลา นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก้างปลาปกติก่อนนะ นักเรียนก็จะวาดแขนใช่ไหม แขน แขน แล้วก็ขา ขาใช่ไหมคะ นี่คือก้างปลาปกติที่นักเรียนวาดกัน ทีนี้เรามาเพิ่ม2เส้นนะคะ2เส้นนั้นคืออะไร เรามาดูกันนะคะ วาดหัวปกติก่อน นะคะ เสร็จแล้ววาดตัวปกติก่อน จะเอาแบบคนคนนี้เลยนะ เพิ่มเส้นที่1นะคะ นักเรียน ไหล่ ถัดจากคอให้เขามีคอนิดนึงนะ นักเรียนเพิ่ม1เส้นนี้นะ แล้วก็1เส้นนี้นะ เท่านั้นเองนักเรียน ลองดูนะ คุณครูจะเอาแขนกลับมาเหมือนเดิมนะ แขน แขน ขา ขา อันนี้จะเป็นก้างปลาที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เราสามารถเพิ่มเติม ความหนาของลำตัวได้ แล้วก็ก้างปลานี้จะขยับแขนได้มากกว่าก้างปลาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะ ถ้าเกิดเราอยากจะใส่รายละเอียดให้ก้างปลาเพิ่มเนี่ย มันจะใส่อย่างนี้นะคะ นักเรียน ใส่คอ นะคะ จากตรงนี้นะถึงตรงนี้นักเรียนใส่ตัว อันนี้ตัวแบบตรงๆนะ คะ ตรงนี้นักเรียนสามารถใส่แขน นักเรียนสามารถใส่แขน ให้มี ความหนานะ นักเรียนสามารถใส่ขา นักเรียนสามารถใส่ขาได้ เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่รองเท้าให้เขาเพิ่ม มันก็จะง่าย มันเป็นสัดส่วนที่กลายเป็นคนไปแล้วเนี่ย นะ เราอยากจะใส่มือกำมือไว้หรือเราอยากจะใส่มือแบ เราก็ใส่ง่ายใช่ไหมคะเห็นไหม ยิ้มเลยฉันมีเนื้อแล้วฉันไม่ใช่ก้างปลาแบบนี้แล้วฉันยิ้ม <laughs> ยิ้มเลยมีเนื้อแล้วนะคะลองดูนะสมมติว่าคุณครูเอาก้างปลาตัวนี้นะ ก้างปลาตัวนี้เราก็เริ่มแบบนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้ก้างปลาปกตินะยกแขนขึ้นข้างนึงยกแขนลงข้างนึง นะ แล้วก็ขาแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะสมมติถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม2เส้นจะเป็นยังไง ปึ้ง ปกติก่อนนะ เหมือนลูกโป่งเลยหัวกับตัวนะคะเสร็จแล้วขีดเส้นไหล่นะไม่ต้องกว้างมากนะ เอาแขนฝั่งนี้มาใส่ดูนะ ยกขึ้นโอ้โหยกได้มากกว่าเดิมอีกเห็นไหมเมื่อกี้มันยกไม่ค่อยได้มันติดหน้านะ ยกขึ้นอย่างนี้ใส่ตรงนี้ขีด ใส่ขา แล้วก็ใส่ขา แบบนี้นะทีนี้เราก็ลองมาใส่ตัวกัน ใส่คอ ใส่ตัว เห็นไหมคะ ใส่แขน ถืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยมันใส่ได้เห็นไหมนี่แบบตัวตรงๆนะ เรายังไม่ได้ดัดแปลงก้างปลา เรายังไม่ได้เพิ่มข้อต่อของก้างปลานะนักเรียน เห็นไหมคะ ถือคบเพลิง <laughs> โอลิมปิกไปเลยถือคบเพลิงถือดาบ ถืออะไรก็ได้ นะโอ้หน้าหันข้างก็ได้เนี่ย ยิ้มเลย เห็นไหมคะ ถ้าเราจะใส่ผมใส่อะไรเพิ่มจากก้างปลาเนี่ย ก็ใส่ได้เห็นไหมสำหรับคนที่ไม่ต้องการรูปละเอียดมากนะคะ รูปเราก็จะมีเนื้อมากขึ้นเอาต่อไป ลองดูว่าก้างปลาเป็นอะไรได้บ้างเดี๋ยวคุณครูลองเอาท่านี้นะคุณครูไม่ทำให้ดูแล้วนะคุณครูจะทำ เป็นแบบ ก้างปลาที่สมบูรณ์แบบเลยนะขีด ขีด อันนี้นะชูมือขึ้นสองมือ นะขีดตรงนี้ นะ ขาอ้าขึ้นกว่าปกติโอ้โหอ้ามากแบบนี้ลองดูซิว่าภาพนี้จะเป็นไงใส่คอ จากก้างปลาเนี่ย มันก็ใส่เนื้อหนังได้นะ แบบปกตินะถ้าเกิดใครอยากจะใส่มือเย่ ใส่มือก็ได้ส่วนใหญ่คนวาดก้างปลาก็คงไม่ได้ใส่รายละเอียดมากนะ ขาข้างนี้ใหญ่ไปหน่อย ปึ๊บ ประมาณนี้นะ เย่ยิ้ม เย่กระโดดดีใจ นะ เห็นไหมถ้าเราใส่แค่สองเส้นเนี่ย ก้างปลามันจะขยับตัวได้อิสระมากขึ้นนะมันจะไม่ติดคอเนี่ยเราสามารถทำถึงเส้นตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหมเสร็จแล้วนะถ้าเป็นลักษณะมีไหล่กับตัวเนี่ยเราสามารถขยับแขนได้มากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะติดที่หน้าวงกลมมันจะขยับขึ้นมากว่านี้ไม่ได้แล้วนะอันนี้เราสามารถขยับได้ นี่ตรงนู้นแบบนี้ แบบนี้ นะ แบบนี้แบบนี้ลองยืนตัวเอียงๆดูสิก้างปลาตัวเอียง นะ เห็นไหมคะ ก้างปลา เย่ เตะฟุตบอลซะเลย เตะเบาๆเตะฟุตบอลเบาๆ ปิ้วใส่เส้นตะปีดหน่อย เห็นไหมก้างปลาก็เตะบอลได้แล้ว นะคะจริงๆมันมีอีกหลายเคล็ดลับเลยนะที่ต่อเนื่องจากก้างปลาเนี้ย อุ๊ยคุณครูลืมใส่คอ จริงๆมันมีอีกหลาย ใส่หมวกให้เลย จริงๆจริงๆถ้าเราได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณครูจะสอนในบทเรียนต่อไปนะคะคือการเพิ่มข้อต่อนะคะอันนี้เห็นไหมแขนตึงขาตึงใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มข้อต่อให้กับก้างปลาเนี่ย มันก็จะง่ายนะคะถ้าเกิดว่าเราเพิ่มใส่จุดที่เป็นข้อต่อนะคะเพื่อให้มันขยับ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะงอขาได้งอแขนได้ นะคะแล้วก็ในลำตัวด้วยบิดได้ด้วย เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้นักเรียนลอง เอาก้างปลาเนี่ย ไปเพิ่มเส้นดู ให้ก้างปลาก็คือเส้นแนวนอน2เส้นเท่านั้นเองนะ2เส้นเท่านั้นเองนะ ทำให้ก้างปลาเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะสามารถใส่เนื้อได้เห็นไหมคะ ต่อไปเราก็สามารถพัฒนาให้ก้างปลาเนี่ยมีรูปร่างมากขึ้นนะคะดูสมส่วนมากขึ้นได้นะคะจากเส้นเพียงแค่2เส้นนี้เท่านั้นเอง นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนการขยับท่าทางของก้างปลาให้มากขึ้นนะคะก็คือการเพิ่มข้อต่อให้ก้างปลานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะหวังว่านักเรียนคงได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความสนุกกันพอสมควรลองไปสนุกกับก้างปลาที่เราเคยวาดนะคะ ลองดูว่าก้างปลาที่เราเคยวาดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนนะคะ คลิปนี้คุณครูสอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย